สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะผู้ที่จะโชคดีนะครับถูกหวยรัฐบาลนะครับสลับในงวดของวันที่ S 1น,นะครับกรกดานะครับนั่นแหละนะครับปกสลากที่รอคอยนะครับผมก็เฝ้ารอเอ๊ะนะครับเมื่อไหร่จะปกแบบนี้จะมานะครับเพราะว่าครั้งล่าสุดที่นะครับปกแบบนี้เนี่ยก็ถูกก็โชคดีกันไปนะครับเนาะอ่ะก็จะเป็นในเปรียบเทียบในปกนะฮะปกสลากที่มันรูปภาพมันเหมือนเหมือนกันนะฮะเลขมันก็ออกคล้ายกันนะครับเนาะอ่ะแต่บางงวดมันก็ปกเหมือนกันเลขไม่ได้ออกเหมือนกันก็มีนะครับเนาะอ่ะย้าว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับชอบก็นําไปซื้อนําไปจับนําไปติดไว สำหรับทนหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้เป็นเพียงแนวทางนะครับให้ทุกท่านได้ไปเลือกซื้อนะครับสำหรับในที่ในสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนาออ่ะนั่นแหละนะครับสำหรับในปกล่าสุดนะฮะก็จะเป็นปกนี้ปกนี้คล้ายกันกับในอีก3ปกนี้ยังไงเลขไหนนะครับปกตะก้ามักออกมาเลขไหนก็ออกมาในเลขนี้นะครับนั่นแหละนะครับ ก็ย้าว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะบางทีหวยออกมาก็อาจจะไม่มีเลขนี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะเป็นไปได้ไปดูนะครับว่ามันออกอะไรกันบ้างนะครับสลับปกที่มีตาก,กานะครับอ่ะในครั้งนั้นนะครับในปกนี้งวดวันที่1กุมภานะครับปี67นะครับในครั้งนั้นอีกออกไปในที่ใน0 6เอเดี๋ยวไปดู6ตัวด้วยดีกว่าเนาะ เผื่อโชคดีถูกรางวัลที่1น,นะในงวดนี้ผมก็ทําสูตร6ตัวเนาะ,ะสมาชิกขอกันเข้ามาหลายงวดแล้วเนีก็เพิ่งจะได้มีโอกาสนะครับได้ทำนะแต่เพราะว่ามันก็ใช้เวลาก็เยอะพอสมควรนะหตัวนะก็ลงคลิปไปแล้วนะ6ตัวรางวัลที่1อ่ะมาดู6ตัวนะครับในตรงนี้ในครั้งนั้นออกไปในที่ใน6 0 7 0 6 3นะครับ 0 6 3แล้วก็0 9ล่างนะครับในครั้งนั้นออกนะฮะนี่แล้วก็ถัดมานะครับถัดมาในปีเดียวกันเลยนะครับในงวดของวันที่16มีนานะครับ16มีนาในครั้งนั้นนะฮะก็ออกไปนะครับก็ัญญานะครับออกไปในที่ใน60 608 6 62นะครับแล้วก็37 สังเกตว่าในหลักแสนเนี่ยสลับหกมาเก้าหกล่าสุดหลักแสนจะเป็นเก้าหรือเปล่า่าก็ไม่แน่นะครับเนาะแต่ล้างหลังนี่หลักแสนนี่มาสองสามวดติดนะครับหลักแสนมาห้าสองวดติดแล้วเนาะเออเหมือนหลักร้อยนี่มาสี่งวดติดแล้วนะครับเนาะอ่ะอันนี้ก็เผื่อจะเป็นเลขเก้าแล้วนะฮะในงวดนี้นะฮะในที่ในหลักแสนเท่าที่ดูแล้วเนาะนั่นแหละนะครับหก มาบนทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยหกหกสองหกสองหกเนี่ยหรือว่าล่าสุดนะครับมันอาจจะออกเหมือนในงวดนี้นะครับเหมือนในงวดนี้ก็อาจจะเป็นในที่อัอนนี้เป็นหกหกมันอาจจะสลับสองหกมันอาจจะเป็นในที่ในในสามสลับอยู่ในตรงนี้เนาะมันจะเป็นศูนย์สามหกก็ได้หรือมันอาจจะเป็นในที่ ใน3 06อ,อาจจะเป็น3ยังอยู่ในหลักร้อยอีกหรือเปล่านะครับเนาะหรืออาจจะเป็น6 6 03หรือ6 30อ่านะผมว่าลองลองบนอยู่ในตรงนี้นะถ้า6จะมาเพราะว่าขนาด6 2 2 6เนี่ยมันก็ยังออกเลขเดิมเลยนะมันก็มีโอกาสที่3 6จะมาอีกซึ่งในปีนี้นะเลข3 6 3 6ออกมาในที่ใน1ครั้ง2ครั้ง มาสองครั้งแล้วนะฮะก็มีโอกาสที่จะมาอีกนะนะเพราะว่าในงวดที่แล้วเลขเดิม066 0นนี่ก็เป็นเลขเดิมนะครับเนาะอืมนะมันก็วนวน,วนทาทาเลขเดิมอยู่นี่แหละนะฮะเนาะอ่ะนี่แหละนะครับสลับในตัวเลขหรือมันอาจจะนะครับ,สล,บสลับตําแหน่งสลับตําแหน่งในงวดล่าสุดได้ไหมเนี่ยอืมไม่น่าจะได้เนาะแต่ที่แน่แน่มี6นะฮะ หกจะมาไม่มาออกไม่ออก,ออกนี่ก็รอลุ้นแล้วกันนะครับเราสลับในล่าสุดเนะี่ยแตงวดที่แล้วก็มีทั้ง6ทั้ง9้าเลยเนาะมผมว่าถ้า6กับ9มาแบบเนี้ยงวดเนี้ไม่6กับ9้เลยเอานะครับไพ่เป็นไพ่ไปนี่เอาจะเป็น6หรือเป็น9จะมานะครับหรือถ้า6ถ้า9ไม่มานะครับก็789ก็ 7, 8, 9, ได้เนาะเจ็นะ รือจะเป็นเลขพี่เลขน้องก็ได้นะครับ90ก็มาแล้ว78ก็มาแล้วในตรงนี้นะครับแต่ที่แน่หลักแสนเนาะมันมา6มา9มา6มา9เนาะน่าจะสลับนี่ขนาดหลักหมื่นนี่มันก็ยังมาสลับเลยมา0มา9มา0อ่าล่าสุดก็อาจจะเป็น9อีกเนาะอ้านะครับได้แล้วนะเกือบครบ6ตัวแล้วในหลักพันนี่มีแต่7 7 8อ่ะมันก็ต้องมา8อีกสิ อ่ะลองติดไว้นะครับผมก็จะซื้อติดไว้เหมือนกันนะครับไม่แน่อาจจะถูกรางวัลที่1กับเขานะครับเนาะติดไว้เด้อนะครับบัญชีไว้ออกมาอู้เห็นแอดเขียนไว้นะครับมันไปออกรางวัลที่1นะครับเนาะเออผมก็จะซื้อติดไว้เหมือนกันนะครับก่อนที่ผมจะลงคลิปผมก็ซื้อไว้ก่อนหมดแล้วแหละนะครับเนาะอ่ะมันก็มีกด6ตัวได้อยู่เนาะในแอปทุกวันนี้นะครับเนาะอ่ะและนี่ก็จะเป็นแนวทางนะครับในปกสลากนะครับที่เป็นตะก้า นะครับหรือใครมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็คอมเมนต์นะครับเข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับมันอาจจะไม่ออกนะฮะตามนี้เลยก็มีโอกาสนะครับที่จะเป็นไปได้นะครับเนาะอืมเนี่ยนะครับเดี๋ยวดูมันเหมือนกันถ้าจะดูแล้วเนี่ยตรงงวดไหนมันเหมือนเทอะเยอะเยอะที่สุดมันก็ก็แตกต่างกันออกไปเนาะดูตรงลายเซ็นมันก็แตกต่างกันเหมือนกันเนาะ นะครับอืมหรือใครเห็นตรงจุดไหนอะไรยังไงนี่ก็คอมเมนต์มาอีกแล้วกันนะตรงตะก,ก้าตรงนี้แหละนะครับมีสมาชิกบอกว่าถ้างวดไหนมีตะก,ก้าเนี่ยมันมันมักจะมีเลขหกนะฮะก็ครั้งล่าสุดนี่ก็ก็มีหกจริงๆด้วยนะแถมยังออกหกตัวเดิมนะครับล่าสุดอาจจะออกหกตัวเดิมก็ได้สามหกไหมนะครับหกสามสามหกไหมนะครับหรือเป็นหกหกตัวอื่นอ่าถ้าใกล้เคียงอยู่ในตรงนี้นะครับหกหกสามหกสองนะครับ 6ก6 2ใกล้เคียงหกสามกสองก็ต้องเป็นในที่ในห4สี่อ่ามันสลับเนาะมาสิบมาหน่วยมา1ิบมาหน่วยก็ต้องเป็นในหน่วยสี่หกหนึ่งหใกล้เคียงในตรงนี้ถ้าเป็นเลขเดิมอีกนะครับก็ต้องเป็นหกสามมาแล้วเนาะก็ต้องเป็นสามหกเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ซื้อตรงไหนนะครับบนนะฮะเนาะ ว่าเท่าที่ดูแล้วมันก็มาบนเนาะเนี่ยสลับมา10มาหน่วยมา10เนาะเออมันก็บังเอิญหรือเปล่านะที่มันออกแบบนี้นะ <c oughs> ไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรอื่นๆหรือจะลองนําไปเปรียบเทียบกันนะฮะกับในชุดสรุปนะครับผมก็มีชุดสรุปให้เนาะวดที่แล้วก็เน้น92ตรงๆเลยบนนะครับก็ถูกก็โชคดีกันไปเลยๆะท่านนะฮะก็ถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอชุดสรุปแลวกัน นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบก,กันใหม่ในคลิปหน้านะฮะหากในคลิปนี้หากมีวาจาใดนะครับเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับแล้วพบก,กันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ